สวัสดีค่ะทุกคน
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
ดีแดม.K นะคะ
DreamDam.K นะคะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะมา react เพลงของ
ขอ
BamBam
โพลูก แต่อายุเท่ากันเกิดทีหลัง
Congratulation ด้วยนะคะ
ได้ 18 ล้านภายใน 4 วันแล้วนะคะนี่
เย้
ชื่อเพลง WhoAreYou นะคะ ชื่อเพลง แล้วก็ featuring กับ ซึลกิ Red Velvet
โอเคค่ะ Red Velvet นะคะ
ถ้าอ่านชื่อผิด ต้องขออภัยนะคะ
ค่ะ ไปดูกันเลย
ตื่นเต้น
Who are you?
อ๋อ
마치 미로 같아. But I like you, like to fight you. 난 깨달아 someone else in mind.
เหมือนเป็น แฝดกันเลย
แฝดพี่ เอ้ยแฝดชายหญิง
เออแฝดพี่แฝดน้อง
너 란 꿈 을 꿔. I feel like I'm not myself again and I fall.
เอ้ยหล่ออะแบบชุด นี้หล่อ
Or would you pick me up off from the ground, the dust off? 도대체 난 어디에 떨어진 기분 from top of the stairs.
MV ดู clean clean อะ
길 잃은 나를 do you even care?
ใช่ใช่ แบบมันไม่เยอะแต่มันดูหรูอะ ดูสวยอะโอ้แต่ชอบแบบนี้มากเลย โอ้ย เสียงเพราะมาก
อันนี้เขาเรียกว่าเต้นอะไรอะมันเหมือนเต้น
그저 사랑 이란 짙은 허상 속에
แนวแนวนี้เลย อะไรวะนึกไม่ออก
빠져 있지 않게.
ที่แบบมันนี่กันอะ
If you gonna say what I think, go ahead and say it already.
อ๋อ
โอ้อยู่ในอวกาศเหรอ
เออ
계속 헤 매 고 더 원해 헤어낼 수조차 없이.
เหมือนทะลุมิติเลยอะ คอนเซปต์คืออะไรอะ แบบมันดีมาก
Are you 마치 미로 같아. But I like you, like to fight you. 난 깨달아 someone else in mind.
เป็นเพลงที่ลื่นหูมาก
เราดูซับอยู่นะทุกคน
끝없이 갇혀 마냥 끌려다니긴 너무나 지쳐.
เป็นเพลงที่ลื่นหูมากเลยอะ
문 득 난 깨달았고 그때 날 비춰. And I think of you all the time. 원하는 대로 whenever you drive. 내가 자꾸 원했던 넌 것 같아.
เสียงเขาลงตัวมากเลย
อืม
나를 싫어하지 않는다면 that's enough.
더 선명해져. Do not escape for much. If you gonna say what I think, go ahead and say it already. 계속 헤매고 더 원해 헤어 날 수조차 없이.
โยกเกินเพลง
Who are you?
ชอบฉากแบบนี้ที่แบบมีวงกลมแล้วเต้นนะ
너를 사랑했던
อืมชอบเต้นคู่กันมาก
เออชอบอ่ะ มันแบบมันลงตัวทุกอย่างทั้งเสียงท่าเต้น สัมผัส จิตวิญญาณ
เฮ้ยชอบฉากนี้
โอ้ ชอบฉากนี้ อ้าวจบแล้ว
ห่วยจบเร็วมาก <laughs> ดูเพลินมากทุกคน
อ้าวจบเร็วมากทุกคนเพลินๆมากค่ะ ทุกคนจบแล้วจบแล้วจริงอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยว เออใช่ 3 นาที3 นาที
ใช่จบแล้ว มันเร็วมากเหมือน2 ชั่วเหมือน2 นาที1 นาที ทุกคน
ใช่
คือเป็นเพลงที่แบบมันลื่นหูมากแล้วก็
ตื้อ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 
ฉากองค์ประกอบคือแบบมันไม่ได้หวือหวาแต่แบบ มันสบายตาลงตัวแล้วก็เสียงของซึนกิกับ BamBam นะคะคือแบบ
เข้ากัน
เข้ากันได้ดีมากอะแล้วแบบท่าเต้นอะไรต่างๆคือแบบดู
ลงตัว
MV เพลินมากทุกคนถ้าทุกคนเห็นก็คือแบบ3 นาทีมันไม่พอมันเร็วมากทุกคน
พี่ชอบฉากที่เต้นด้วยกันไอ้ที่มันเป็นฉากเหมือน
ใช่ สีดำในอวกาศด้วยสีดำแล้วก็ในอวกาศ
เออสีดำเออ ก่อนจบอะที่แบบอุ้ยชอบอะนั่นแหละตรงนั้นแหละชอบ
แล้วก็ เราชอบฉากต้นไม้ชอบทุกฉากคือแบบขึ้นทุกฉากเลยก็ได้เพราะว่าชอบมาก
เออไอ้ที่แล้วก็เต้นไอ้ที่ตรงเหมือนเป็นกระจกปะ
ใช่แบบน่ะที่แบบว่ามันจะมีกระจกอยู่อะแบบแต่ละอันที่เต้นอะ
อืม ใช่
รองรับอยู่คือทุกคนเพราะมากเลย ทุกอย่าง MV สีฉากเสียงของทั้งคู่ลงตัวไปหมดทุกคน
เลิศค่ะ
เลิศเลอ perfect เยี่ยมโก โอเคค่ะทุกคนก็อยากไปอุดหนุนเพลงของ
BamBam ด้วยนะคะ
BamBam ด้วยนะคะ Who are you
แล้วก็ขอบคุณที่รับชมนะคะ
สวัสดีค่ะ
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะคะ บ๊ายบา
มีความสุขกันมากๆนะคะวันที่1แล้ว
ย